ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามหลงกลสาม เมื่อได้ยินคำพูดของราชามังแกรงจางอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ราชามังกรแดงผู้นี้ต่อรองเก่งจริงๆเขาถึงกับยอมให้ตัวเองได้แค่หนึ่งในสามส่วน แต่จางอยู่ไม่ได้ตกลงทันทีเขาทำท่าลังเลนี่มันเขาแสดงท่าทีละอายออกมานิดๆจิ้งจอกพันหน้าเจ้าจะลังเลอะไรราชามังแกรงกังวลยิ่งกว่าจางอยู่ซะอีกเขากล่อมด้วยความหนักใจ ข้ารู้ว่าเจ้าน่าผิดใจกับเจ้านกนั่นตอนแรกที่เจ้าใช้ชื่อว่าจิ้งจอกพันหน้าก็เป็นเจ้านกขนยุ่งนี่แหละที่ไปฟ้องผู้อาวุโสเจ้าไม่อยากให้เขาเข้าร่วมสำนักคังเฉียงข้าก็เข้าใจได้แต่เจ้าลองคิดดูอีกไม่นานเราก็จะได้ผลประโยชน์มาจากเขาตอนแรกก็แค่ไปดึงเขาเข้าสำนักคังเฉียงเพื่อที่เราจะได้รางวัลเพิ่มยาขั้นที่สามเชียวนะเจ้าคิดจะยอมแพ้จริงๆหรือ เมื่อได้ยินแบบนั้นจางอยู่ก็อึ้งไปจิ้งจอกพันหน้ากับราชาอินทรีปีกฟ้าเกลียดกันงั้นหรือ นี่เป็นครั้งแรกที่จางอยู่ได้ยินเรื่องนี้ โชคดีที่ข้าไม่ได้ตอบตกลงทันทีจางอยู่ดีใจข้าเกือบจะเผยช่องโหว่แล้ว เขาทำเป็นเงียบผ่านไปสักพักเขาก็ถอนหายใจออกมาก็ได้ข้าตกลงก็ได้ ราชามังแกรงดีใจขึ้นมาทันทีและนึกอย่างกระหยิ่มในใจว่ากล่อมง่ายจริงๆบอกได้เลยว่าในฐานะหนึ่งในสามเจ้าแห่งเขตมืดแล้วข้านี่แหละที่เจ้าเล่ห์ที่สุด ตอนนั้นสัตว์อสูรทั้งเก้าตัวก็ลงชื่อเสร็จ จางอยู่เอาสัญญากลับมาและตรวจสอบรายชื่อหลังจากที่ยืนยันแล้วว่ามันถูกต้องเขาก็พูดขึ้นว่าเรียบร้อย งั้นพวกเราก็ไปกันเถอะข้าจะไปหาเจ้านกนั่นก่อนราชามังกรแดงได้ยินแบบนั้นและไม่ต้องการที่จะรีรออีกต่อไป จริงๆแล้วข้าก็ไม่พอใจเขามานานแล้วข้าจะใช้โอกาสนี้เอาเปรียบเขาเอง นายท่านเราจะไปไหนกันสัตว์อสูรขอบเขตตันส่วนตัวหนึ่งถามขึ้นมา ไปแน่นอนว่าเจ้าต้องไปด้วยราชามังกรแดงพูดขึ้นมา ทุกคนต้องไปกับข้าด้วยเผื่อว่ามีเรื่องเกิดขึ้นอย่าทำอะไรให้เจ้านกนั่นหงุดหงิดเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเราและเขาก็มีสัตว์อสูรเป็นลูกน้องมากกว่าเราหากมีแค่ข้าไปกับจิ้งจอกพันหน้าคงไม่พอ ในหมู่เจ้าแห่งเขตมืดจิ้งจอกพันหน้านั้นมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องนางราชาอินทรีปีกฟ้านั้นแข็งแกร่งที่สุดราชามังแกรงคือตัวที่อ่อนแอที่สุดถ้าจางอยู่ไม่ได้ไปด้วยงั้นราชามังแกรงก็คงไม่กล้าเข้าไปหาราชาอินทรีปีกฟ้าทั้งพลังและลูกน้องที่เขามีนั้นต่างก็ได้กว่าราชาอินทรีปีกฟ้า ออกเดินทางได้หลังจากนั้นราชามังกรแดงจางอยู่และสัตว์อสูรทั้งเก้าตัวต่างก็มุ่งหน้าไปยังเขตของราชาอินทรีปีกฟ้าเขตของราชาอินทรีปีกฟ้านั้นอยู่ใกล้กับส่วนในมากที่สุด ดังนั้นจึงได้เป็นผู้ดูแลส่วนในเพราะพื้นที่ส่วนในและความสามารถของราชาอินทรีปีกฟ้าพื้นที่แห่งนี้จึงยังเต็มไปด้วยต้นไม้รอบๆข้างนั้นเต็มไปด้วยภูเขาและเนินเขาสูงซึ่งปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก จางอยู่ได้ยินเสียงกรีดร้องของนกและสัตว์อสูรอยู่ตลอดเมื่อมองไปรอบๆก็พบกับสัตว์อสูรอินทรีอีกาและเหยี่ยวอยู่ทั่วทุกที่สัตว์อสูรแต่ละตัวนั้นดูดุร้าย ฮึมราชามังแกรงดูไม่พอใจอยู่ตลอด เมื่อเห็นสัตว์อสูรเหล่านั้นเขากับราชาอินทรีปีกฟ้านั้นไม่เคยเผชิญหน้ากันมาก่อนปกติแล้วจะมีเรื่องขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆเพราะน่านฟ้าในเขตของเขานั้นถูกราชาอินทรีปีกฟ้ายึดไปคนร้ายก็คือพวกสัตว์อสูรบินได้พวกนี้ มันเป็นธรรมดาที่พวกนั้นจะได้เปรียบกว่าพวกที่อยู่ติดดินเพราะพวกนี้มันบินได้ ต่ำกว่าขอบเขตตันส่วนสัตว์อสูรในขอบเขตอื่นจะไม่สามารถบินได้และสัตว์อสูรจำพวกนกก็เกิดมาบินได้อยู่แล้วแม้ว่าจะอยู่แค่ขอบเขตฉีส่วนก็ยังบินอยู่ในท้องฟ้าได้ผิดกับสัตว์อสูรบนพื้นที่ต้องรอจนกว่าจะขึ้นมาถึงขอบเขตตันส่วนจึงจะสามารถบินได้แต่ถึงอย่างนั้นพวกสัตว์อสูรนกก็ยังบินได้เร็วกว่าและว่องไวกว่าอยู่ดี ดังนั้นสัตว์อสูรติดดินกับสัตว์อสูรจำพวกนกที่อยู่ขอบเขตเดียวกันหากสู้กันแล้วพวกนกจะได้เปรียบกว่า เอาล่ะพวกเรารออยู่ที่นี่ก่อน เมื่อบินข้ามเขาขนาดใหญ่มาราชามังกรแดงก็ได้พูดขึ้นมันจะมาที่นี่เองในไม่ช้า จางหยูถามขึ้นมา เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะมา เจ้านกนั่นมันรู้ดีราชามังกรฮึดฮัดออกมาเขามีสายนับไม่ถ้วนในเขตนี้ตั้งแต่ที่เราเข้ามาในเขตของเขาเราก็โดนจับตามองแล้วตอนนี้เดาได้ว่านกพวกนี้คงส่งข่าวไปถึงหูเขาแล้ว ราชามังกรแดงนอนลงกับพื้นและพูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจรอดูอย่างมากก็แค่สิบห้านาทีเจ้านกนั่นก็จะโผล่ออกมาเอง ทั่วทั้งเขตมืดแห่งนี้คงไม่มีใครรู้จักราชาอินทรีปีกฟ้าดีไปกว่าเขาได้ ความจริงได้ยืนยันแล้วว่าราชามังแกรงไม่ได้คาดเดาผิดภายในสิบห้านาที ก็ได้มีเสียงนกร้องดังขึ้นมาที่เหนือหัวพวกเขามีนกขนาดใหญ่ที่มีปีกสีฟ้ากระพือปีกสร้างลมอันรุนแรงขึ้นมาด้านหลังของตัวนกนั้นตามมาด้วยพวกสัตว์อสูรนกกลุ่มใหญ่ สถานการณ์แบบนี้หาดูได้ยากในเขตมืด เจ้าหนอนแดงเจ้ากล้าดีจริงๆที่เข้ามาในเขตของข้านกยักษ์ย้ายบินลงมาที่พื้นแล้วมองไปที่ราชามังกรแดงด้วยสายตาเย่อหยิ่ง ราชามังแกรงอย่างข้าไม่รู้จักความกลัวทำไมข้าต้องกลัวเจ้าด้วยราชามังแกรงหัวเราะออกมาเป็นเจ้าต่างหากเจ้านกขนยุ่งรู้ทั้งรู้ว่าข้ากับจิ้งจอกพันหน้ามาที่นี่แต่ก็ยังกล้าโผล่หน้ามาเจ้าก็กล้าดีไม่ใช่น้อยเลย ราชาอินทรีปีกฟ้าเรียกเขาว่าเจ้าหนอนแดงเขาเรียกราชาอินทรีปีกฟ้าว่าเจ้านกขนยุ่งซึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นย่ำแย่แค่ไหน